ทำเป็นเส้นค่ะก้านเอาเลยทำเลย
เอายาวหน่อยอันนี้ชี้มา
ทำใช้นิ้วใช้นิ้วหนูใช้นิ้วเบาๆคลึงมันเบาๆค่ะอันนี้ได้แล้ว หนูได้แล้วอันนี้หนูก็คลึงมันสิ คลึงสิคะ คลึงเป็นก้านเลย
ใส่พริกอ่ะเก่งมากพอแล้ววันนี้ยาวไปแล้ว
ไม่ต้องยาวมาก มันยาวไป
ไม่
อ่ะมันไม่ของหนูมันยาวไป เอาใหม่ มันยาวแล้วเดี๋ยวมันจะ
ก็โอเค
ยาวแล้วพอแล้วลูกพอแล้ว พอแล้ว พอแล้วค่ะ พอแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทำอีก ไหนใครยังไม่ได้ทำอีกอันนี้ยาวไป ยาวยาวแล้วเดี๋ยวมันจะขาด เพราะว่าลูกของเราก็ลูกนิดเดียวเอง ไม่ใช่ลูกใหญ่เลย ไหนคะของหนูอยู่ไหนคะ ของหนูอยู่ไหนโอเค
เด็กๆได้ลูกกับก้านเหมือนคุณนกแล้วใช่ไหมคะ
ดูคุณนก
เดี๋ยวคุณครู จะจิ้มตรงนี้ให้
ดูนะคะ
เห็นไหมมีรู
เพื่อที่จะเอาอะไรก้านใส่เข้าไป
เพื่อที่เราจะเอาก้านใส่เข้าไปในรูนี้เราจะได้เป็นแบบนี้